สวัสดีค่ะ วันนี้แนะนำที่ดินติดถนนพหลโยธิน ในจังหวัดนครสวรรค์มาให้ได้รับชมกันค่ะ แปลงนี้ตั้งอยู่บนโฉนดเนื้อที่ สาม ไร่ สาม งาน ห้าสิบเก้า ตารางวา อยู่ที่ตำบลอ่างทอง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ โดยอยู่ห่างจากวัดพรหมเขตประมาณ สามร้อย เมตร ด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ สี่สิบ เมตร ที่ดินถมไว้แล้วประมาณ สาม งาน เหมาะสำหรับทำธุรกิจ ค้าขาย หรือจะทำเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ หนึ่ง ล้านบาท ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับเบอร์ที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ